พ่วงข้างมนตรีสวัสดีค่ะ วันนี้มีสินค้ามาแนะนำนะคะ นั่นก็คือพ่วงข้างซาเล้งรุ่นใหญ่ของเรานะคะ ผลิตจากเหล็กแป๊บประปาปลายเกลียวคาดเหลืองหนา 1.5 มิลนะคะ ปูพื้นด้วยแบนรีด 1 นิ้วครึ่ง โครงสร้าง 6 หุนทั้งคันเลยนะคะ ย้ำว่าโครงสร้าง 6 หุนทั้งคันเลย รุ่นนี้จะพิเศษนะคะ ลูกค้าสั่งเป็นเปิดหน้าปิดท้ายนะคะ เปิดหน้าปิดท้ายมีเหล็กรองให้เรียบร้อยนะคะ สามารถใส่ถังน้ำขนาด 20 ลิตรได้นะ จะมีช่องใส่กระติกตรงนี้ให้นะ สามารถใส่กระติกน้ำแล้วก็ถังน้ำขนาด 20 ลิตรได้เลย ด้านข้างก็ยังสามารถนั่งได้นะ มีที่นั่งให้เรียบร้อยเลย ส่วนเปิดหน้ามีเหล็กรองให้เรียบร้อยนะคะ มีกรล็อกให้ด้วย เซตอุปกรณ์มีให้ครบนะคะ เซตอุปกรณ์มีให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นโช้คมือ 2 ล้อมือ 2 ขึ้นซี่ใหม่ ยางในใหม่ ยางนอกเปอร์เซ็นต์ติดบังโคลนให้เรียบร้อย สวิงอาร์มจะเป็นสวิงอาร์มรางน้ำ2นะคะ หนา 5 มิลค่ะ รุ่นนี้จะพิเศษหน่อยก็คือสั่งปิดท้ายแบบนี้นะคะ นี่ ปิดท้ายแบบนี้เลยจ้า ราคาขายปลีกรับเองหน้าร้านนะคะ จะอยู่ที่ 3,850 บาทค่ะ 3,850 บาทนะคะ ได้พ่วงข้างคันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเซตอุปกรณ์เนาะก็จะเป็นเหล็กแถมก็จะมีให้นะคะ เป็นข้องอ 2 ท่อนแบนรีด 1 ท่อนนะคะ แถมสีอีก 1 กระป๋องค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมารับเองนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งค่ะ รุ่นนี้รวมส่งเก็บเงินปลายทาง 4,750 บาทเท่านั้นนะคะ 4,750 บาทเท่านั้นนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0651209962 นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สะดวกมารับสินค้าเองหน้าร้านนะคะ สามารถมารับได้เลยค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านแสนสำราญ ตำบลโนนรัง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ปักหมุด GPS มาเลยค่ะ หจก.มนตรีค้าเหล็กนะคะ ติดถนนเส้นหลักแจ้งสนิทที่ 23 เส้นอุบลยโสนะคะ ร้านเปิดบริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ